โอ๊ย จะแบบว่า ทรุดโทรมช่วงเย็นแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาพูดคุยกันยามเย็นนะคะ วันนี้มีลูกค้าชาวต่างชาติมา ก็จะเลยได้ประสบการณ์ว่ามีเรื่องอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังกันนะคะ อยากจะรู้ไหมว่าฝรั่งนะคะ ชาวต่างชาติชอบผ้าไหมแบบไหน วันนี้เรามาที่หน้าจอที่ background ของฝั่งร้านผนังฝั่งหนึ่งที่จะเป็นสีล้วนทั้งแถบเลย ชาวต่างชาติมาเลือกผ้านะคะ วันนี้เป็นครอบครัวสามีภรรยามานะคะ ก็มาตามหาสี อะไร ว้ายวันนี้เงียบเหงาจังเลย ยังไม่มีใครเข้ามาเลย ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ พูดคุยทักทายหญิงเข้ามาได้ หญิงมีเด็กตัวเล็กอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึง แต่ตกลงกันไว้เรียบร้อยแล้วว่าเด็กจะไม่กวน อ่ะสำหรับสีที่ขายได้ในวันนี้เป็นโทนสีนี้นั่นเองค่ะ นี่เลย เรียกว่าสีปีกแมลงทับ พี่ๆดูในหน้าจอแล้วเฮ้ยอาจจะงงสีอะไรกันนี่ สีนี้มีความแปลกตา เพราะว่าเขามีความเงา มุมหนึ่งจะดูเป็นฟ้า อีกมุมหนึ่งก็จะดูเป็นเขียว มันจะสะท้อนแสงไฟ วิ้ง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 แล้วแต่แสงตกกระทบด้วยนะคะ อันนี้เรียกว่าสี เขียวปีกแมลงทับค่ะ มันจะมีความเป็นเขียว แล้วก็เหลือบประกายฟ้า บางชิ้นนะคะ ก็จะเป็นฟ้าประกายเขียว ใกล้เคียงกันไปอีกนะคะ เฉดนี้ที่ให้ดูก่อน อันนี้ออกฟ้า
คุณแม่มีเขียวอย่างเดียวด้วย
โอ้โห และอันนี้ก็เป็นออกเขียว
โอ้ อ้วนมาทำไม
พับอ้วนมาก พับอ้วนมากเห็นไหม อันนี้ปีกแมลงทับทั้งคู่นะคะ ผืนบนเนี่ยจะออกเป็นฟ้ามากกว่า แต่ผืนล่างจะออกเป็นเขียว อันนี้ก็คือเกิดจากการทอคนละสี เวลาผ้าไหมเนี่ยสีมันจะยากมากๆเลย เราการผลิตซ้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ซีเรียสที่จะให้เหมือนจริง เพราะว่ามันจะมีความแตกต่างกันไปในการย้อมในแต่ละหม้อนะคะ ในแต่ละหม้อก็หมายความว่าเวลาเราย้อมครั้งหนึ่งเราผสมสีไปแล้วเนี่ย เราจะทำให้เหมือนเดิมเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลย
เจ๊
มีเด็กมีหนุ่มน้อยมาจ้าเอ๋อยู่ใกล้ๆ ไม่เอาเราตกลงกันแล้วว่าหนูจะไม่กวนนะลูกนะครับ อ่ะให้ดูสีเขียวปลีกแมลงทับเกิดจากอะไร ทำไมถึงได้เป็นสีที่เงาวิ้งวิ้งแบบนี้นะคะ สีเงาวิ้งเกิดจากเส้นยืนและเส้นพุ่งที่สีตัดกันค่ะพี่ๆขอขยับมุมกล้องนิดนึงนะคะ จะได้เห็นอู้หน้าบานมากเลย อ่ะ เกิดจากเส้นยืนและเส้นพุ่งที่สีแตกต่างกัน พี่ๆดูริมผ้าที่หญิงโชว์ให้ดูนี้ อันนี้คือเส้นพุ่งนะคะ จะออกเป็นเขียว อันนี้เส้นยืนที่หญิงชี้นะคะ จะเป็นสีน้ำเงิน เมื่อทางเขียว ตัดกับสีน้ำเงิน มันจะเกิดเป็นความเงาที่เป็นประกายมากๆ และฝรั่งต่างชาติชอบสีแบบนี้นั่นเอง ดูสิ เงาสุดๆเลย อันนี้เงาตามธรรมชาติของผ้าไหมแท้นะคะ ผ้าไหมแท้เขาก็มีความ นี่แหละ มันจะเป็นประกาย เป็นประกายที่สะท้อนแสงไฟ อันนี้เรียกปีกแมลงทับนั่นเอง ท่านแทน เห็นไหม เห็นไหม สีในดวงใจ ดูมุมไหนก็สวยค่ะ อันนี้ปีกแมลงทับผ่านไปแล้วหนึ่งนะคะ สีที่ขายดีอีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ เป็นอาจจะด้วยความแบบ
ว่า
ฝรั่งเขาแต่งตัว ที่จะ
และสีรถตำ
ถ้าคนที่จะแต่งตัวแบบไม่ฉูดฉาดเนาะ เขาก็จะเลือกสีน้ำเงินเข้มไว้ก่อน
และสี ตำรวจ
เป็น navy blue อะไรประมาณนี้ deep blue นะ อันนี้ก็ถ้าภาษาไทยจะเรียกว่าน้ำเงินเข้มนะคะ ก็เป็นสีมาตรฐาน ถ้าผิวขาวสำหรับคนไทย เล่าไปถึงคนไทยบ้าง คนไทยก็ใช้ดี อย่างสมมุติว่าผิวขาวเหมือนผิวหญิงเนี่ยขาวเหลืองเนาะ เวลาใส่สีน้ำเงินไปเนี่ยมันจะขับผิวสุดๆไปเลยนะคะ ถ้าท่านใดจะชอบในไม่ยุ่ง ไม่ยุ่ง หนูมาจับตรงนี้ค่ะ หนูมาจับตรงนี้ค่ะ
ไปไหน
<laughs> ถ้าเกิดว่าผิวขาวหรือว่าผิวขาวเหลืองสีแบบนี้จะขับผิวที่สุด แล้วก็ถ่ายรูปมามันจะแบบสวยมากๆ เพราะว่ามันจะตัดกันกับสีผิวเลย แต่ถ้าผิวสองสีเนี่ยหญิงว่าคนไทยก็ไม่ค่อยเลือกสีแบบนี้ เพราะว่าถ้าผิวคล้ำหรือผิวสองสีเหมือนอย่างผิวคนสุรินทร์อะไรเงี้ย เขาก็กลัวว่าใส่จะดำใส่แล้วจะเขียวเขาว่าอย่างนั้นไปนะคะ ก็เงางามอีกเช่นกัน อันนี้ก็สีที่ต่างชาติชอบอีกสีหนึ่งค่ะ
มาทางนี้
มาทางนี้ <laughs> แล้วก็มีฝรั่งต่างชาติอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่จะชอบความสดใส สีแบบนี้ก็จะเป็นสีขายดี ผืนนี้ก็จะมีความประกาย
ว้า
สีเหมือนกลีบกุหลาบ
ชมพูออกม่วง
ชมพูออกม่วงมีเด็กมาช่วยตอบแล้ว สีอะไรนะลูก
ชมพูออกม่วง
<laughs> สีออกเหมือนกะปินะ แต่เขาเหลือบประกาย เกิดจากอะไรรู้ไหมให้ถ่าย ท่านใดจะถ่ายถูกบ้างว่าสีผ้าผืนนี้ที่เงางามวิ้งวิงนี้เกิดจากสีอะไร ดูสิ ดูเงาฝั่งหนึ่งที่เป็นเงาผ้า เขาจะเป็นประกายด้านหนึ่ง แสงตกกระทบก็จะออกแดงๆอีกเฉดหนึ่งนะคะ สีแบบนี้สวยมากๆ อันนี้คือแบบว่ายอดนิยม คนไทยก็นิยม ต่างชาติก็ชอบ เพราะว่าเป็นสีที่มีความสดใสนะคะ
ยอด
ผ้าผืนนี้นะคะเป็น
เยี่ยมมาก
ผ้ายอดเยี่ยมมาก มีเด็กน้อยบอกว่ายอดเยี่ยมมาก ดีเหมือนกันนะ มีเด็กมาคุยด้วยไม่เหงาเลยเนี่ย ออกจะเสียสมาธิไปเล็กน้อย แต่ก็โอเค โอเค พอไหว พอไหว อันเนี้ยดูเส้นยืนของเรานะคะ เส้นยืนที่เราทอ สวัสดีค่ะ มีหนึ่งไลค์มาแล้ว ใครเอ่ย ใครอยู่กับเราตอนนี้บ้าง ประมาณว่าหญิงก็เพิ่งหาไลฟ์สดเนาะ หญิงยังหาข้อความไม่เจอเลยอะว่าดูตรงไหน เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว เห็นแล้ว ท่านใดอยู่กับหญิงตอนนี้นะคะพิมพ์ข้อความทักทายมาได้เลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หญิงอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะขึ้นเป็นข้อความตรงไหนเนี่ย แบบ
มาจากไหน
ด้วยความไม่เคย
นี่
อ่ะ
มันมาจากไหน
มาพูดกันต่อในเรื่องถึงความเงางามเป็นประกาย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกสีหนึ่งของความเงางามนะคะ เป็นชมพูกลีบบัว เป็นสีกะปิอมส้มกะปิอมชมพู เส้นยืนเขาเป็นสี แดงค่ะ เห็นไหมไอ้ตัวฝอยๆเนี่ยแหละค่ะ ตัวฝอยๆเรียกเส้นยืน เวลาเรานั่งทอบนกี่ทอผ้าเนี่ย
มันมาแล้ว
ตัวเส้นยืนจะเป็นแนวตั้งฉาก
มาอยู
กับตัวเส้นพุ่ง
่
เส้นพุ่งเราจะพุ่งกระสวย กระสวย ไหนหนูครับ หนูไปขอยืมกระสวยไม้ป้าเหนียงมาอันนึงให้คุณแม่ บอกว่าขอกระสวยไม้อันนึงครับ ขออันสวยๆ <laughs> กำจัดเด็กไปได้แล้ว ช่วยด้วย
วันนี้ ขอก็สวยอันสวยๆนะ
<laughs>
ขอก็สวยอันสวยๆ
โอเค อ่ะ เส้นยืนเป็นเส้นที่ แนวตรง เอาอันเดียวครับ เป็นไม้นะ เอาเป็นไม้ลูก อันนี้เป็นแนวตรง แล้วเวลาเราพุ่งกระสวย ซ้ายขวาสลัดไปมาเนี่ย กระแทกฟืมฟึบ กระแทกกระสวยพุ่งฟึบไป เราก็เอากี่มากระทบมือหนึ่งครั้ง แล้วก็พุ่งซ้ายไปขวา พุ่งขวาไปซ้ายแบบนี้สลับกันเมื่อสีที่ตัดกันแล้วจะเกิดผ้าที่เงางามแบบนี้เลย อันนี้คือผ้าลักษณะของความเป็นเงาประกาย อธิบายให้ฟังว่าเงาประกายเกิดจากอะไร แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งผ้าบางผืนเนี่ยเขาจะเงาในตัวเองโดยไม่ใช่วิ้งวิ้งแบบนี้ อันนี้คือเส้นยืนกับเส้นพุ่งไม่ได้ต่างกันมาก อาจจะเป็นสีเดียวกันซะด้วยซ้ำ อย่างเช่นเหลือง นี่แบบนี้เลย อันนี้เป็นผ้าตรานกยูงพระราชทานนะคะ เส้นยีนเหลืองทอกับเส้นพุ่งสีเหลืองด้วยนะคะ ต่างคนต่างเหลืองเขาก็จะเงาแบบเนียนๆ จะไม่สะท้อนแสงไฟมาก แต่ก็จะมีความเงางามอยู่ในตัวเช่นกัน อันนี้คือเหลืองพุ่งเหลืองนะคะ ยีนเหลืองพุ่งเหลือง
แม่เข้มมากเลย
นี่ โอเคสวยมากเลย เอามาให้ลูกค้าดูนะครับ อันนี้เรียกกระสวยทอผ้านะคะ เวลาเราจะทอเราก็จะมีแกนตรงกลาง เอาไว้สอดเส้นไหมเข้าไปนะคะ แล้วก็ เวลาเราพุ่งกระสวยสลัดไปซ้าย มันก็เส้นไหมมันก็จะพุ่งซ้ายออกไปเป็นเส้นเดียว แล้วเราก็กระทบ แล้วเราก็พุ่งขวาสลับกันมาเหมือนเรือเลยเนาะ เรือเล่นชี้ไป แล้วก็เรือชี้มาทางนี้
เหมื อนคลื่นที่มันขยับเองได้
โอ้เหมือนคลื่นที่มันขยับรึมรึมรึม
เหมือนคลื่ นที่มันแบบนี้แบบเนี้ย
อ๋อคลื่นเหรอมันคลื่นไม่ได้นะ
คุณแม่เหมือนแบบเนี้ย
ลูกบอกว่าคลื่นมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้
คุณแม่ คุณแม่มันเหมือนแบบเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะแบบนั้นมันจะทอผ้าไม่ได้ลูก <laughs> เดี๋ยวต้องจับตัวเล็กนี่ไปขึ้นนั่งบนกี่ซะแล้ว นี่กระสวยทอผ้าค่ะ อันนี้คือกระสวยขายยังไม่ได้เป็นกระสวยใช้งานก็เลยยังไม่มีอุปกรณ์อยู่ด้านในนะคะ กระสวยทอผ้าอันนี้คือเราจะใส่เส้นไหมอยู่ด้านใน เวลาเราสะบัดสลัดฟึบไปทีมันก็จะเกิดเส้นไหมโยงไปตาม หน้าผ้า แล้วเราก็สลัดกลับมาแล้วก็พุแล้วก็กระทบฟันหวีอีกหนึ่งครั้ง โอ้โห กว่าจะได้1หลา2หลาไม่ใช่เรื่องสนุกค่ะพี่ๆ ก็แล้วแต่ประสบการณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าทอกันนานแล้วเขาก็จะเร็วมาก ฟึบฝับฟึบฝับแบบมือพุ่ง กี่กระตุกเนาะมันก็จะดึงมีไม้ดึงดึงฟึบพุ่งดึงฟึบโอ้โหรวดเร็วมากจึกจักจึกจักจึกจักเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ อาจจะพาไปไลฟ์สดดูที่โรงทอ เพราะว่าโรงทอของเราเนี่ยมีโรงทอของตัวเองแต่ว่าด้วยความแบบ เป็นสถานที่ทำงานจริงๆเนาะเป็นสถานที่ทำงานจริงๆมันก็อาจจะเสียงดังแล้วก็
ถือไม้มา
มีลูกทีมนะคะมี
คุณแม่เอาไปเก็บได้ยัง
เอาไปเก็บได้เลยขอบคุณครับ มีสมาชิกช่างทอมีทีมงานนะคะมีลูกน้องทอผ้ามันก็บรรยากาศของโรงงานมันก็เหมือนโรงงานจริงๆเลยมันก็จะเสียงดังมากมีเครื่องแบบ หลายๆอย่างนะคะมันก็ออกจะวุ่นวายแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเสียงมันจะเข้าไหมแล้วความรกนะ <laughs> สถานที่ทำงานจริงๆมันก็ไม่สวยงามเหมือน display ที่แบบเรียบร้อยจัดเรียงผ้าสวยๆแบบนี้มันก็จะมีอะไรรกเลอะเกะกะนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวหาเวลาเนาะถ้ามีเวลาดีๆเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดบรรยากาศที่โรงทอนะคะมาให้ชมกัน โอ๊ยหญิงจะบอกว่าหญิงงงมากเลยกับการ การแสดงความคิดเห็น นี่คือพี่ๆไม่ได้แสดงความคิดเห็นมันก็เลยไม่ขึ้นอะไรหรือไม่ยังไงเนาะ ท่านใดอยู่กับหญิงตรงนี้นะคะ หญิงเห็น2ไลน์แล้วต้องขอบพระคุณที่สละเวลามาชมนะคะ มาเป็นกำลังใจให้หญิงด้วย อยากจะดูผ้าไหมสีอะไร หญิงเอาเงาเงาอีกอันนึงมาให้ดูดีกว่า หญิงชอบนะผ้าไหมที่ความเป็นเงาอ่ะ หญิงว่ามันแบบมีเสน่ห์ผ้าไหม จริงๆมันควรจะเงา มันควรจะไม่แห้งๆด้านๆ อันนี้เป็นสีส้มโอโรสนะคะ ดูสิ ดูแสงที่ตกกระทบตรงนี้ ถ้ามันเป็นเงาๆมันจะออกเป็นส้มเข้มๆ ตรงนี้ออกเป็นส้มโอโรสจางๆ สวยจังเลยอ่ะ คือแบบว่าสีแบบอยากไปงานแต่งงาน <laughs> สีอยากออกงานทันทีเลย ท่านใดจะชอบผ้าไหมสีพื้นนะคะ หญิงมีกว่า100เฉดสี ผนังฝั่งหนึ่งของทั้งร้านเนี่ยแบบ อัดแน่นไปด้วยผ้าสีล้วน ทั้งเนื้อเรียบแล้วก็เนื้อยกดอกด้วยนะคะ ก็ทอเองทั้ง2อย่างเลย ถ้าเกิดอยากจะได้เป็นโทนสีอะไร สมมุติว่าจะไปงานธีมสีเทา ธีมสีชมพู ธีมสีฟ้าอะไรเงี้ย หญิงคิดว่าหญิงมีครบอะ มันคงจะตอบโจทย์พี่ๆนะคะ เนี่ย อันนี้คือกลุ่มของงานทอยกดอก ของเราเนี่ยยกทอเอง เพราะฉะนั้นลายของเราเนี่ยจะเป็นลายนูนขึ้นมาจากผืนผ้าเลยค่ะพี่ๆ ไอ้ข้าวหลามตัดบนท้องผ้าเนี่ย มันจะนูนเด่นแล้วเวลาลูบมันก็จะแบบ นูนขึ้นมาเป็นจุดๆ แต่นูนแบบไม่ใช่แข็งนะคะ เป็นนูนแบบนิ่มๆ มีทุกเฉดสีอีกเช่นกัน อันนี้ตัวอย่างสีที่1นะคะ เดี๋ยวขอหยิบ ใกล้ๆมาให้ดูแล้วกัน โอ้โห อีกอันนึงที่แบบคลาสสิกมากๆนะคะ สีธรรมชาติก็มีจ้า ไหมบ้านก็มีจ้า ไหมบ้านมันก็จะออกเป็นเส้นๆ ความไม่สม่ำเสมอแบบนี้นะคะ ก็เกิดจากเส้นไหมที่เส้นเล็กบ้าง เส้นใหญ่บ้าง การกินสีที่ไม่เท่ากัน อันนี้ก็เป็นอะไรที่ฝรั่งชอบนะคะ ฝรั่งชอบผ้าที่มี texture มีปุ่มปม เวลาใช้แล้วมันจะดูแลง่ายนะคะ ผ้าลักษณะนี้จะดูแลง่ายมากๆ จะแทบไม่เห็นรอยยับนะคะ ถ้าเราซักมือแล้วก็ ถ้าเราซักมือโดยที่ไม่ได้แบบบิดแรงๆ เราซักมือเสร็จเราค่อยๆบีบไล่น้ำอย่างเช่น เรายกขึ้นเวลาเราซักเนาะ ผ้าไหมเนี่ยอยากให้ถนอมผ้าเนี่ยควรจะซักด้วยมือนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นที่ 100% เลยดีกว่า อย่าไปเข้าเครื่องเลย จริงๆ เครื่องซักผ้ามันจะมีโหมดที่ เป็นซิลค์นะคะ เป็นผ้าไหมบอบบางต่างๆ แต่เราซักมือดีกว่า อย่างว่าช่วยถนอมในเรื่องสีด้วย แล้วก็เส้นใยที่มันอ่อนแอก็จะได้อยู่ทนๆนะคะ อันนี้ไหมบ้านสีธรรมชาติ เวลาเราลงน้ำไปนะคะ เรายกขึ้นมาแบบนี้ เราจะไม่ใช้วิธีบิดอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่บิดแบบผ้าขี้ริ้ว เราควรจะยกขึ้นแบบสวยๆ ยกจากน้ำแบบสวยๆ และเราก็บีบไล่น้ำออกค่ะ เราอาจจะม้วนมันก็ได้ คือไม่ต้องซีเรียสสวยงาม แต่เราใช้วิธีบีบไล่น้ำออกแบบนี้นะคะ บีบไล่น้ำออกแบบนี้ แล้วก็ไม่ถึงขนาดต้องแห้งมาก เราก็สามารถยกขึ้นตากได้เลย เพราะว่าอากาศเนาะ อากาศเมืองไทยก็ค่อนข้างที่จะเป็นประเทศร้อนนะคะ เป็นประเทศเมืองร้อน เวลาเราอยู่ในพื้นที่ที่ลมโกรกเนี่ย ไม่นานนะคะ ถ้าร้อนจัดๆลมโกรกแรงๆเนี่ย ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ หรือว่าที่บ้านใดนะคะ บ้านใดมีเครื่องคอมเพรสเซอร์นะคะ เป็นเครื่องตัวที่เป่าความร้อนออกจากแอร์นะคะ ในบริเวณที่ตัวคอมเพรสเซอร์ไปตั้งอยู่แล้วมันอยู่ในร่ม เราสามารถเอาผ้าไหมของเราเนี่ยไปผึ่งตรงนั้นเลย เราเอาไปผึ่งหลังแอร์เนี่ยแหละ
มาแล้
เป็นแบบดีมากๆ
ว
เพราะมันจะเร็วนะคะ แค่ประมาณถ้าผ้าบางนะ 15 นาที 20 นาทีมันก็หมาดแล้ว
หกมาแล
อย่าปล่อยให้แห้งส้นิทนะคะ
วเดี๋ยวก่อน
เราตกลงกันแล้วนะคะ ว่าหนูจะไม่กวนลูก อยากได้ไอติมผีเสื้อปะ โอเค หนูไปเล่นทางนู้นก่อนนะครับ เราจะซื้อไอติมผีเสื้อให้ <laughs> นี่เป็นเทคนิคการหลอกเด็กคุณผู้ชม ไม่ได้หลอกพูดจริงๆ ซื้อไอติมผีเสื้อให้1แท่ง ถ้าหนูไปทางนู้นแป๊บหนึ่ง โอเคนะ
สองแท่ง
อุ้ย เด็กสมัยนี้ต่อรองค่ะคุณ โอเค โอเค อ่ะ กลับมาที่ผ้านะคะ อ่ะ นอกจากเราจะเรียนรู้ว่าแบบว่ารสนิยมฝรั่งต่างชาติเป็นอย่างไร เรามาดูผ้าไหมที่แบบแตกต่างกันในเรื่องความเงาสะท้อนแวววาวมันเกิดได้อย่างไร และเราก็ <laughs> มาบอกเทคนิคการหลอกเด็กอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ เดี๋ยวเด็กคิดว่าเราหลอกเดินกลับมาไม่ได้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 ค่ะคุณ โอเคค่ะ อ๋อ เมื่อกี้ได้บอกไปอีกนิดนึงนะคะ ได้แย้มเทคนิคการซักดูแลผ้าไหมด้วยตนเองนะคะ ถ้าท่านใด อยากจะใช้ผ้าแล้วทุกครั้งเนี่ยเคยส่งซักมาตลอด อยากจะรู้เทคนิควิธีการดูแลและซักผ้าไหมด้วยตนเองทำอย่างไร น้ำยาซื้อที่ไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือทักแชทมา ได้ที่ LINE แล้วกันเนาะ เอา LINE ง่ายๆ ทักแชท LINE เบอร์โทร 0892817614 เดี๋ยวหญิงส่งลิงก์ให้เข้าไปดูใน YouTube หรือว่าพี่ๆสามารถดูได้ตนเองนะคะ เข้าไปที่หน้าช่องแล้วก็ไปดูที่อัลบั้มอะไรวะ น้ำยาซักผ้าไหมน่าจะประมาณนั้น ถ้าหาไม่เจอก็ไลน์มาเนาะหญิงส่งลิงก์ให้ง่ายๆเลย แล้วก็เราจะได้ดูแลผ้าไหมของเราเองได้แบบสะอาดหมดจดรู้สึกแบบ หญิงมีลูกค้าที่มาซื้อน้ำยาซักผ้าไหมเป็นโรงสีนะคะ เป็นเจ้าของโรงสี คือแบบพอเราพูดคุยกันไปแล้วเราได้พบเนี่ยประเด็นในข้อหนึ่งของคุณแม่นะคะ เป็นคุณแม่รุ่นคุณแม่แล้ว คุณแม่บอกว่าเวลาไปส่งซักทีไรเนี่ย ความรู้สึกของตัวเราเองเนี่ยมันขัดแย้งว่าเฮ้ย เขา ซักสะอาดไหม เขาซักเสื้อผ้าเราปนกับเสื้อผ้าของคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นประเด็นที่แบบใช้แล้วมันก็ สวยนะ แต่มันก็ไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย หญิงก็เลยได้แนะนำผลิตภัณฑ์ของทางร้าน ที่เป็นน้ำยาซักผ้าไหม น้ำยาเคลือบนิ่ม น้ำยาเคลือบเงาไป โอ้โห หลังจากนั้นซื้อกันทุกเดือน ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำกันเรื่อยๆ เพราะว่า สามารถให้แม่บ้านนะคะ ดูแลเองได้ที่บ้าน รู้สึกสะอาด แล้วผ้าของเราเนี่ยก็จะสวยทนอยู่นาน เพราะว่าเราซักแยกชิ้น 1 ชิ้น แล้วก็ยกขึ้น 1 ชิ้นแล้วยกขึ้น เราไม่ได้ไปปนแบบ 3-4 ชิ้นเอามาซักในกะละมังเดียวกัน พี่ๆนึกออกไหมคะ ผ้าไหมเนี่ยบางสีมันสีเข้มเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสีตก เส้นไหมสีเข้มสีมันออกมาสีมันเหลือ มันตกมาใส่สีอ่อน
ดู
อ่ะงานเข้าจบเลย เฮ้ย ได้ของกิน ของกินด้วย ไม่เอาแล้วใช่ปะไอติม เอา <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแยกย้ายไปเลี้ยงลูกก่อน เพราะว่ายังมีลูกเล็ก มานี่มาแสดงตัวหน่อยว่าใครพูดอยู่หลังจอ มานี่ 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 ไม่ต้องเอาของกินมาลูก <laughs> อู้โจ <laughs> พร้อม มา อ่ะ ขึ้นมาหนึ่งท่าน อ่ะ สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีครับ สวยยัง หนูชื่ออะไรครับ
เก้า
เอาดังๆ
เก้า
หนูชื่อน้อง
เก้า
หนูอายุเท่าไหร่ครับ
4 ขวบ
ว้าย เก่งมากเลย อ่ะ ไปได้แล้ว ไปกินขนมต่อ นี่เลยคนที่อยู่หลังจอและเบื้องหลังของความสำเร็จ <laughs> เบื้องหลังของความไม่ได้ทำงานของคุณแม่ เพราะว่าต้องคอยเลี้ยงตัวเล็กๆ บางทีลูกค้าโทรมาจะสั่งผ้า แล้วก็ลูกค้าก็ได้ยินเสียงเจียวจ้าวคุณมงคุณแม่อะไรประมาณนี้ ลูกค้าก็จะบอก อ๋อ หนูมีลูกน้อย เดี๋ยวคุณป้าค่อยโทรมาคุยใหม่อะไรประมาณนี้ ได้นะคะ ลูกน่ารักก็เป็นอะไรที่พูดคุยรู้เรื่อง ให้ไปหยิบของได้ใช้ได้นู่นนี่นั่นนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ ก็เวลาไม่โยเย ถ้าโยเยก็ยากนิดนึงนะคะ ก็เลยอย่างที่บอกว่าหญิงก็เลยต้องเจียดเวลามา เวลาหญิงจะอัดคลิปดูหญิงก็ต้องดูทางสะดวกนะคะ ดูให้มันแบบว่าปลอดโปร่ง ลูกคนโตไม่อยู่ ลูกคนเล็กนอนหลับอะไรประมาณนี้ หญิงก็เลยไม่ค่อย <laughs> มีเด็กหัวเราะ มีเด็กหัวเราะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่ แต่ก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆด้วยว่านานๆลงคลิปผ้านะคะ ก็ นานๆลงที แต่ก็ช่วยกันอุดหนุนคนละผืน2ผืนตื่นเต้นมากๆ วันนี้ launch วันนี้โพสต์คลิปไปตอน 8:30 ตอนช่วงสายออเดอร์มาแล้ว โอ้ใจชื้นใจฟูมากๆ ไปแล้วลงไปEP ที่ 58 มีผ้าอยู่ 7 ชิ้น เพราะว่ามันมีผืน มันมีภาพละ 2 ชิ้นก็มี แต่ว่าก็คือจะเร็วมาก <laughs> จะเร็วมาก ลูกค้าถามผืนนั้นอยู่ไหม ผืนนี้อยู่ไหม แล้วแต่ละผืนที่อยู่ก็คือรับเลย เพราะว่าเราเคยซื้อขายกันอยู่แล้ว โอ้ เป็นความประทับใจมากๆนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ สำหรับกำลังใจ หลายๆท่านเลยนะคะ บอกว่าคุณป้าแบบเกษียณแล้วมีโอกาสใช้ผ้าไหมน้อย แต่ก็ชมอยู่เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวชอบผืนไหนจะสั่งซื้อมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ก็ยินดีแล้วนะ แค่นี้ก็เป็นกำลังใจแล้วนะ เพราะว่าด้วยความหญิงอยู่ในเมืองผ้าไหมเนาะ อยู่ในแหล่งที่หญิงขายเส้นไหมเองด้วย เวลาช่างทอเนี่ยซื้อเส้นไหมเราไปทอ และเขาไม่มีตลาดจะไป เอามาให้หญิงดู บอกว่าหญิงช่วยซื้อหน่อยสิ จะได้เอาเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อเส้นไหมไปทอต่อ เพราะว่าขายที่บ้านมันขายช้า เพราะว่า ในทุกๆครัวเรือนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยต่างคนก็ต่างทอ ก็เราจะขายกันเองไม่ได้อะก็คือต้องอาศัยร้านค้า ต้องอาศัยคนกลาง อย่างหญิงก็ถือว่าหญิงเป็นทั้งผู้ผลิต แล้วก็เป็นคนขายด้วย ขาย และหญิงก็ทำหลายบทบาทมาก เพราะที่ร้านขายทั้งเส้นไหมด้วยเนาะ ก็เป็นเหมือนต้นน้ำ แล้วก็เป็นเหมือนกลางน้ำ ที่เหลือก็เป็นปลายน้ำนี่แหละ ปลายน้ำบ้างประปรายก็คือใช้เองนะคะ ถือว่าเป็นผู้บริโภคก็คือใช้เองบ้าง ผืนไหนที่เป็นผืนรัก ผืนไหนที่ชอบเป็นพิเศษก็แอบฉกๆเก็บไว้เหมือนกัน เดี๋ยววันไหนจะเอากรุผ้าตัวเองมาให้ชมกัน ผ้าไหมที่หญิงชอบเนี่ย ไม่ได้เป็นผ้าไหมที่สวยแบบคัดเลิศไม่มีตำหนิลายไม่เพี้ยนเลย 100% อะไรอย่างเงี้ยหญิงไม่ใช่แนวนั้นหญิงจะชอบสไตล์ส่วนตัวที่ช่างทอมาเอาผ้ามาให้หญิงแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยผ้า เอาไปขายคนอื่นเขาไม่ค่อยชอบเนื้อแบบนี้ มีหญิงนี่แหละที่ชอบเนื้อแบบนี้เลยก็ต้องเอามาที่นี่ก่อนให้เลือกก่อนถ้าเกิดขายไม่ได้ก็ค่อยไปขายที่อื่นแบบนั้นก็มีแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเรามาดูกันว่าผ้าไหมที่หญิงชอบเป็นยังไงและด้วยข้อดียังไงหญิงถึงชอบผ้าประเภทนั้นนะคะในวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะไปเลี้ยงลูกก่อนพร้อมกับอาหารมื้อเย็นด้วยนะคะมีโอกาสพบกันใน EP หน้าถัดไปเรื่อยๆหวังว่า <laughs> มีเด็กมาตามหวังว่า คงจะชื่นชอบถูกใจในผ้าไหมสุรินทร์ร่วมกันส่งต่อภูมิปัญญางานทอมือกันนะคะ ช่วยกันใช้กันคนละผืน2ผืนนานๆครั้งถี่ๆครั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของปัจจัยในกระเป๋านะคะ ถ้าซื้อได้ก็ซื้อไปเถอะของไม่เน่าไปเสีย อันนี้คือบอกตัวเองทุกวันในตอนซื้อผ้า ขายไป1ผืนซื้ออีก10ขายไป10ซื้ออีก100เดี๋ยวมันไม่เคยสมดุลเลย น่ารักมาก โอ้ชื่นใจที่สุดมีพลังขอไปเลี้ยงลูกก่อน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ปิดตรงไหนเนาะ <laughs> ปิดไม่เป็น เดี๋ยวคิดก่อน